มา ฟื้นฟูยี่สิบโอ้สวย ไอ ดี เท่าไหร่ครับพี่มันเอ่อ ไอ ดี ที่สองครับ ใช่เหรอของพี่เหรอ ไอ ดี ที่สอง ไอ ดี ยูแสบแต่ ไอ ดี นี้ไม่น่ามีปัญหานะ
稲光、
เพราะว่า
すなわち永遠なり。
ห้องหนึ่งห้องสองเขาสามดาวไปแล้วอ่ะผมเก็บห้องสามห้องเดียวได้ไม่มีปัญหา เพื่อนเอิญ
逃げ道はありません。
สั่งสั่ง สั่ง สั่ง
全力攻撃。雨描きがたし歌よみ。
師匠の技を食らいなさい。
ไม่รู้ว่าใครเล่นให้แต่ก็
ここより寂滅の時。
ไม่มีปัญหา ประเด็นคือเหลือห้องสุดท้ายเนี่ย
やっ
เอ้า
熱々でしょ。話が通じないな。
เดี๋ยว เก็บอนุธาตุแป๊บ
裁きの雷。形を
โอเค จบ รักโนคิวเฮ้ยรักโนคิวเลย ปาดใครอะไรปาดปาดอากาศมาสอง <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
ご助力を。
諦め、震えなさい。これがカイザ
深海の加護。
ฮอนฮอนมาโดนฮอนสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา หูแค่ไหน ห้าสิบสาม
ご安心を。
パーディクト。炭になるがいい。
黒き翼よ。し海のちぎりよ。はっはっ。
ย้อน stream ดูก่อนย้อน stream ดูก่อนคืออะไรอ่ะ คืออะไรฮะย้อน stream ดูก่อนอะไรอ่ะ
ご助力を。
眠るのよ。よく見ておけ。
あれ狂いなさい。せいはっ、行きましょう。そう。
パーディクト。行くぞ。
姿を見
ขอเก็บ energy หน่อยขอบคุณครับ เรียบร้อยสบายสบาย สำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแค่ไหน เฮฮาสุขสันต์
見切りました。
師匠の技を食らいなさい。
มานี่
稲光、すなわち永遠なり。
อะไรมาทำไมผมไม่เคยได้ได้พรช่องพิวัตรเลยน่าดิผมยังไม่เคยได้พรช่องตัวเองเหมือนกันนะ ไม่รู้ทำไม
逃げ道はありません。
แล้วมันจะไม่มีใครทำฉันให้ชินอย่างเดิม เรื่องราวครั้งนั้น ก็ยังวน
無我の巨
แมงป่องมาให้ไหมโอเค อยากได้พรดวงจันทร์ช่องตัวเองบ้างจัง
見切りました。無礼者。
โอ้ยโอ้ย
雨描きがたし。
จี เอ็ม แกมมี่โก Official กดเลย
ここより
ผมอยากได้พรเหมือนกันโดยเฉพาะพรทับไม่น่าใช่นะ เฮ้ย อยากได้บ้างจังน่าดีอยากได้บ้างจัง ผมมีสิทธิ์ไปร่วมลุ้นลุ้นแย่งของรางวัลไหม
裁きの雷。
สวัสดีคุณคณะครับสวัสดีครับครับ
この件はわかるかい？
料理の時間だよ。
เว้นไปไหนน่ะเดี๋ยว เว้นไปไหนก่อนสวัสดีคุณคณะครับสวัสดีครับเกมไม่มีสิทธิ์ ทำไมอ่ะทำไมผมไม่มีสิทธิ์วะ
ご安心を。
許さない。震えなさい。炭になるがいい。
黒き翼よ。しゅ。深海の加護。やっ。ほっ。はっ。はっ。ご助力を失策です。
よく見ておく。
断罪の名において。海のちぎりよ。へい。ふっ。はっ。騒乱のい。
諦めて。震えなさい。これが改ざん。
あれ狂いなさい。手強いです。
パーフェクト。よく見ておけ。
ไม่เป็นไร
姿を見せよ。
ผมไปเก็บอ่ะผมไปเก็บห้องสามเลยผมไม่จำเป็นต้องผมไม่มีความจำเป็นต้องเก็บห้องนี้นะ
許さない。
ผมไม่มีความจำเป็นต้องเก็บห้องนี้นะเพราะเขาสามไปแล้ว
やっほっほっ。ご助力を失策で。
諦めて。震えなさい。
これが改ざん。
黒き翼よ。
อืม ไม่มีความจำเป็นต้องเก็บอะไรทั้งนั้น โอเค สบายสบาย ดีนะให้มากูเกิดใหม่ได้สิบวิโอ้ยนะอีเวนต์ครับยากไหมครับ
断罪の名におい。
ชยาชยาสนากับพุตตาคือเลยพุทธหน้านี่ยี่สิบพอรวมผมไปยังรวมแล้วครับ
ご安心を。
ก็คือของคุณโซลี่สามเดี๋ยวผมยัดยัดเพิ่มอีกเจ็ดแล้วก็ของพี่เจมอีกสิบอืม
許さない。
คือ คือผมบอกว่าไม่ต้องรีบอะใช่พี่
諦め。
แต่พี่ช่วยออกท่าได้ไหม ผมจะเคาน์เตอร์แค่นั้นแหละ เออ
姿を見せよ。
許さない。
มันก็แค่นั้นแหละพี่
やっ。
ใช่ผมบอกผมไม่รีบอะใช่ อะ ลานยกเลิกอาหาร <laughs> ลานยกเลิกอาหาร
描きがたし。歌よに。
ร้ายกาจร้ายกาจเลยนะ
話が通じないなら、
หมูกรอบผัดพริกเกลือ
ただ
หมูกรอบผัดพริกเกลือใจเย็นนะ
すなわち永遠なり。
ใครโทรมาเนี่ยร้านแน่เลยแต่ว่านั่นนะ ไม่ว่างครับร้าน
見切りました。
อด อด
グオパー。
วิถีคนบาป อดกิน
師匠の技を食らいなさい。
อ่ะเล่นเพิ่มดีแน่เลยผ่านเรื่องนี้ ไม่น่าใช่นะ เรามองคนต่างเยอะเมื่อไหร่ช่วงนี้ที่
みんなは俺がま、この件はわかるかい？
熱々でしょ。
ไอ้ดีจู damage โคตรเลย
ここより寂滅の時。
Raiden แรงมาก กูสร้างสัตว์ประหลาดได้ดีจูวะ แรงจัดจัด
眠るのよ。行くぞ。炭になるがいい。
เอาข่าวไปกระจายเพิ่มมาแล้ว อุ้ยขอบคุณพี่พลครับมาครับมาครับสวัสดีพี่พลครับครับ
やっ、へい。
พอดีมีคนจะแจกพรพอดีก็เลยแบบว่าเออ ประกาศไว้ก่อนแล้วกัน คนจะได้เตรียมตัวไว้ก่อน สวัสดีพลครับเดี๋ยวสับการกระจายข่าวกับพี่อยู่ไหมครับนะครับ
ご助力を。
โอ้ยโอ้ย
諦めて。よく見ておけ。
あなたの訪れは神託が示していた
行きましょう。ご安心を。
永遠のオアシスのために。
諦めて。眠るのよ。
これが階段を。
夜の権限。許さない。
海のちぎりよ。せい。はっ。はっ。やっ。やっ。
諦めて。震えなさい。
นึงนะ นั่นแหละสวยเลยมีคนอกหักจากช่องเจมเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาทางนี้
断罪の名。
許さない。
<laughs> ผมผมกลัวเขาจะมาอกหักช่องนี้ต่อดิ <laughs> ผมกลัวเขาจะมาอกหักจากช่องนี้ต่อดิพี่
深海の加護。と
ได้ครับได้ครับเดี๋ยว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 ผมรับไม้ต่อให้พี่พล
黒き翼よ。
ไม่ต้องฮะเดี๋ยวผมรับไม้ต่อพี่หนึ่งนะ
行きます。やっ。
行くぞ。これが階段。
諦めて。
แมดแมด
や
โอเคเรียบร้อยยินดีก้าวแล้วนะครับจูแสน
姿を見せよ、オーズ。
โอเคไปต่อยดีอื่น เอาจริงนะ Raiden จูอ่ะโหดกว่า Raiden บางไอดีกอะ ตี้ Raiden เนชั่นจูอ่ะโหดกว่า Raiden บางไอดีกอะแรงแรงเวอร์ สอง rotation ไอบอสไอไอไอบอสห้องสามเกือบไปหวันได้นี่แรงอะนะ โหดกว่าทีมผมมาหนึ่งโหดกว่าทีมผมมาหนึ่ง ใส่ใส่นาฬิกาชำนาญแต่ว่ามีอาติดอะคิดดูแล้วกัน ใส่นาฬิกาอาแต่ว่าเอ้ยแต่ว่าแต่ว่าฟื้นฟูทำสองร้อยได้แบบโอ้โห แล้วมีคีเลตคีแดมเนี่ยอืม ยังเถื่อน ใช่โหดกว่าพี่โหดพี่อย่าอย่าว่าอย่าว่าไงเลยพี่เอาจริงอะถ้าถ้าแบบว่า ถ้าแบบว่าถ้าเทียบกันจริงๆอะของจูนี่ไปไกลนะแฟกเนี่ย หมดแดง อันนี้เขาอวย Rosaria นะเขาเลยลงมงอ่ะ เขาอวยเจโรอ๋อถูกอะ นี่ ความลับของผมกับตันเจโรเวเบเกอร์โคตรโหดส่ง เอ ดี เค จากสมุนมังกรด้วย แล้วคือแล้วคือเพลงเพลงมาเซมาดือช็อกก้าได้ไงวะเนี่ย เสียดายฟิตอะขาดซีเดียวอยากให้อยากให้ได้ฟิตจังเลย อยากให้ฟิตมันวนมาใหม่เร็วๆจัง อยากให้จูมี ซี หก เฮ้ยเฉยไปกลางครับจูจูมาครับยินดีกันแล้วครับผมยินดีครับ